ขอทักทายแล้วก็ขอสวัสดีกับชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านจะร่ำรวย รวยแล้วท่านจะรวยกันอีก รวยพร่ำรวยเพรื่อ รวยเสียจนหน้าเบื่อหน้าลำคาญ รวยไปจนยันลูกยันหลาน รวยไปนานนานบางคนนั้นรวยเสียจนกลายเป็นโรครวยที่เลื้อรัง ก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีธนูทุกท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ภายในช่วงของกลางเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาของท่านจะมีความสุขจะมีความร่มเย็น ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสมปรารถนาทุกท่าน ท่านจะเป็นคนอีกหนึ่งที่เรียกว่าโชคลาภดี ในด้านของการเงินการงานในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องต่างๆก็จะสูญสิ้นไปในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นและก็ทวีคูณอย่างมากมายถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินการงาน ในช่วงนี้ท่านจะอุดมสมบูรณ์ ท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้ ก็รู้สึกว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านใดถ้าหากว่าชอบทำงานกิจการต่างๆก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย และสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็มีอยู่บ้างในเรื่องของการเงินการทอง บางครั้งอาจจะติดขัดหรือว่าอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการ บางท่านนั้นลงทุนอะไรไปในช่วงนี้บางครั้งนั้นก็ทุนหายกำไรหดหมด บางทีก็ไม่ได้กลับคืน บางท่านถึงกับเลิกกิจการก็มี บางท่านนั้นก็มีเพียงพอกินพอใช้ ไม่เหลือเก็บไม่เหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็มีปานกลาง ไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นัก แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภมีวาสนาที่โดดเด่น ถ้าหากว่าท่านใดขยันทำมาหากิน หรือตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องการงานการเงินนั้นท่านจะมีความกระจ่าง จะทำอะไรก็จะได้ผลดีในช่วงนี้ถือว่า ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งได้ดิบได้ดี ท่านมีความอดทนเป็นคนที่เรียกว่าชอบพึ่งพาอาศัยตัวเองไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใคร ท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรก็มักจะทำด้วยใจของท่านเองท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำงานไม่เคยรังเกียจรังงอใครทั้งนั้น งานที่ดีนั้นก็จึงได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะมีผลงานพึงพอใจอย่างมากเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปและโดยเฉพาะเจ้านายของท่าน จึงทำให้ท่านนั้นได้ เป็นคนที่เรียกว่ามีฐานะที่ดีในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นช่วงที่ดีของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็อย่าลืมก็มีอยู่บ้างเพราะว่าในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ก็ยังเป็นเดือนที่แข็งแกร่ง บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าชาวราศีธนูดวงของท่านนั้นแข็งแกร่งจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีธนูในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้นั้นในช่วงของปลายเดือนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีพิจิก อันนี้จะทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความสดใสจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีจะมีกำไรเกิดขึ้น งานที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบางานเล็กงานใหญ่ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ท่านเป็นคนอีกหนึ่งคนที่เรียกว่ามีความรู้และมีประสบการณ์ที่ดีท่านจะอ่านออกหมดในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นจะมีความโดดเด่น บางครั้งจะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากมีชื่อเสียงออกไปนอกประเทศก็มีตัวของท่านนั้นจะมีคนที่เรียกว่ารู้จักกันมาก ท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำงานท่านเป็นคนที่รักใคร่ของคนทั่วไปโดยเฉพาะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ให้กำลังใจรวมถึงท่าน เจ้านายของท่านก็ให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ถือว่า ชาวราศีธนูประสบกับความสำเร็จในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะไปติดต่อในเรื่องของการงานทางราชการหรือว่าทางเอกชนอันนี้ก็ได้ผลดีท่านเป็นคนที่พูดเก่งพูดจาไพเราะ มีความที่เรียกว่าจริงใจและใครได้ยินได้ฟังก็เหมือนกับว่าตัวท่านนั้นมีเสน่ห์อยู่แล้วท่านไปติดต่อในเรื่องของการงานก็จะเป็นผลดีในเรื่องการเงินการทอง ในช่วงนี้แต่หากว่าท่านไปติดต่อ ก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการท่านจะไปกู้ยืมหรือว่าจะไปทำสัญญงสัญญาเกี่ยวกับในเรื่องการซื้อการขายหรือว่าทำสัญญากู้ต่างๆ ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ เป็นโอกาสทองของท่านชาวราศีธนูจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะบรรลุผลที่ดีการเงินการทองก็ถือว่ามีอยู่มากในช่วงนี้ ชาวราศีธนูนั้นท่านจะประสบกับความสำเร็จต่างๆนานาเงินทองจะไหลเข้ามา เพราะว่างานที่ท่านทำนั้นเป็นงานที่ดีจึงมีเงินตามมาในเรื่องครอบครัวของท่านก็ไม่มีการบกพร่องไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งคนบ้านใกล้เรือนเคียง อีกเช่นเดียวกันก็เป็นมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่อาศัยกันก็พึ่งพาอาศัยกันได้ในช่วงนี้ถือว่าความที่รุนแรงหรือว่าความที่โหดร้าย ก็จะไม่กล้ำกลายเข้ามาหาท่านเพราะว่าท่านดวงของท่านดีในช่วงของเดือนตุลาคมก่อนจะสิ้นเดือนนี้ดวงชะตาท่านยังแข็งแกร่งอยู่เสมอการทำงานก็ถือว่าดีโชคดีมี โชคดีมีทั้งโชคมีทั้งลาภในช่วงนี้การประกอบกิจการอะไรก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นเป็นความรุ่งเรืองบางท่านชอบค้าขายในช่วงนี้ก็จะมีกำไรกำไรที่ดีให้ท่านลงทุนได้เลยท่านจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมาย งานของท่านจะไม่อยู่แค่นี้ท่านจะมีงานต่อยอดขึ้นไปอีกเรื่อยๆบางท่านถึงขยายกิจการกว้างขวางและมีบริวารลูกน้อง เรียกว่ามีคนใช้อีกมากมาย ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดีใช้ใครก็ใช้ง่ายมีคนเขาคอยให้การสนับสนุน ท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีเข้าหาทุกช่องทางมีเปรียบเปรียบเสมือนว่าเป็นเงินหมุนเวียนเข้ามาหาชาวราศี ธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้อยู่ไม่ขาดสายบางท่านก็มีเหลือเก็บเหลือใช้มีเหลือฝากอีกต่างหากบางคนโชคดีได้สมบัติภัตถานหรือว่าได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอีกจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านไม่เคยที่เรียกว่าตกงานหรือว่าไม่เคยที่เรียกว่าเงินขาดมือท่านเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยงานการเงินทอง ในช่วงนี้ถือว่าดวงท่านดีมากๆท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น บางท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านอีกท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้งานของท่านก็จะดีท่านจะมีคนคอยให้กำลังใจท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งได้มีเงินเดือนเพิ่ม ท่านเป็นคนที่เรียกว่าเจ้านายรักอีกต่างหากเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายบางครั้งเจ้านายก็ให้ท่านไปทำงานแทนตัวของท่านหรือออกนอกพื้นที่ไปตรวจงานอันนี้ท่านก็ไปแทนเจ้านายท่านได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่า ชอบทำและก็รับผิดชอบในผลงานที่ท่านทำงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นความสำเร็จเกิดขึ้นท่านทำด้วยตัวของท่านเองท่านไม่ใช้ลูกน้องเพราะว่าท่านเป็นคนที่ชอบลุยงานอยู่แล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดี กับตัวของท่านชาวราศีธนูไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนในช่วงนี้จะมีคนคอยให้ความเมตตาและมีความสงสารเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญอีกแต่หากในช่วงนี้ท่านชอบทำบุญสุนทานชอบเข้าวัดเข้าวาในยามว่างๆท่านก็ไปสวดมนต์ ขอพรก่อนหลับก่อนนอนท่านก็ไหว้พระเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจึงเกิดการแข็งแกร่ง เกิดขึ้นดวงชะตาดีโชคก็ดีในช่วงนี้ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีธนูในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่าลองได้ในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าดวงท่านจะมีมา บางคนนั้นอาจจะเป็นเศรษฐีแบบที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้อาจจะได้โชคได้ลาภมาจากความที่เรียกว่าความมืดบางคนเขาเรียกว่าความมืดคือความฝันได้มาจากความฝันหรือได้มาจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราบางทีก็ได้มาจากเลขบ้านหรือว่าทะเบียนรถอันนี้หรือว่าอายุของเราหรือว่าอายุของคนที่มีอายุมากอยู่ในบ้านของเรานี่ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูเพื่อจะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาอีกเช่นเดียวกันการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นเราอย่าไปเสี่ยงให้มากเราเสี่ยงเอาแค่พอสนุกเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นการบันเทิง เอาเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นการดีมิฉะนั้นถ้าหากว่าเราเสี่ยงโชคไปอย่างมากๆเราอาจไม่ได้เราอาจจะเสียใจในภายหลัง การที่เราจะได้โชคได้ลาภที่แท้จริงนั่นก็คือหยาดเหงื่อของเราเราทำงานมากๆหรือว่าเราทำงาน หนักงานเบาก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีงานทำอยู่เรื่อยๆ เงินทองก็หลั่งไหลเข้ามาหาเรานั่นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นให้ท่านขยันเข้าไว้ ความจนก็จะไม่มาเยือนกับตัวของท่านท่านจะมีความโดดเด่นมีความรุ่งเรืองทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วหรือว่าท่านเข้ามาฟังกันใหม่ๆถ้าหากว่าพอใจก็ให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการก็ขอขอบคุณทุกท่านเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี